ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ครบรอบ สิบเอ็ด เดือนนะครับ กับสวนไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับ เป็นไม้พยุงฮวงหัวลี่ และก็ผสมผสานไปด้วยไม้ผลนะครับ ก็หลักๆก็จะมีกล้วยนะครับ บริเวณตรงนี้ ด้านข้างของริมคลองก็หญ้าก็เต็มเลยนะครับ แต่ก็สภาพสดชื่นมาก ตอนนี้อากาศ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก บ่ายสามครึ่งนะครับ บริเวณสวนของผมตรงนี้อยู่ที่บ้านกุดกว้าง ตำบลน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ บนพื้นที่ทั้งหมด สามไร่ ผมก็จะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ ขนาดงานหนึ่ง แล้วก็มีคลองอยู่ทั้งหมด ห้าคลองนะครับ คลองนี้เป็นคลองแม่ ส่วนด้านข้างของคลองผมก็จะปลูกเป็นไม้พยุงนะครับ อันนี้เป็นพยุงฮวงหัวลี่ ก็ปลูกได้ประมาณสัก แปดเก้า เดือนแล้วนะครับ บางต้นก็สูงท่วมหัวก็มี สองเมตร สามเมตรก็มี บางต้นก็ เมตรหนึ่งนะครับ ก็โตไม่สม่ำเสมอกันเท่าไหร่ นะครับ ส่วนตรงนี้ผมตั้งใจที่จะทำเป็นสวนไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับ แต่ก็ขุดคลองเพื่อที่จะ ปลูกพวกไม้ผลนะครับ ด้านข้างผมก็จะมีมะพร้าว มีต้นหมาก ต้นกล้วย สองฝั่งเลยนะครับ พยุงฮวงหัวลี่นี่ผมปลูกทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ต้น ระยะห่างก็ประมาณ สามเมตรครึ่งนะครับ อันนี้เป็นบริเวณริมฝั่งคันแดน ของพี่สาวแฟน ตรงนี้ก็จะเป็นป่ามันนะครับ เป็นส่วนของพี่สาวแฟน ส่วนของผมก็จะมียกล่องตรงนี้ ก็จะมีต้นกล้วยนะครับ ปลูกไว้ ต้นกล้วยนี่บางต้นก็ สิบเอ็ด เดือนก็มี บางต้นก็ แปดเก้า เดือนก็มี ส่วนตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นไม้ผล อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นลำไย ต้นลิ้นจี่ นะครับ ร่องตรงนี้นี่ไม่ค่อยได้ตัดหญ้าเลยนะครับ หลักๆคนที่ดูแลตรงนี้ก็จะเป็นยาย ยายก็จะมาปลูก ผลไม้ เออไม่ใช่ ปลูกพริก ปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกมะเขือเทศไว้ ร่องตรงนี้ผมก็ ปีหน้านะครับ โอ้ไม่ใช่ หน้าฝนนี้ก็ตั้งใจว่าจะ ทำ ปลูกทุเรียนเพิ่มสัก สองสาม ต้นบริเวณแถวตรงนี้นะครับ ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้กระท้อนนะครับ ปลูกช่วงปลายปีนะครับ สภาพก็ยังได้อยู่ เมื่อเช้านี้ก็มาตัดแต่ง ตัดแต่งกิ่งต้นพยุงนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะสองเมตรแล้ว แล้วก็มารดน้ำบริเวณ ฝั่ง ฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งนั้นนี้ต้นไม้ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับยังไม่สวย ไม้ผลที่ปลูกไว้ก็บางต้นก็ตายไป นะครับ กล้วยก็ตายไปแล้วล็อตหนึ่งแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะผมปลูกช่วงปลายปีนะครับ ก็ค่อนข้างจะแล้งอยู่ นะครับ ก็มี ต้นอ่อนเกิดขึ้นมาอีกนะครับ กล้วยปลูกช่วงแรกๆก็จะเป็นเครือเล็กๆนะครับ ส่วนเดินมาอีกนิดนึง ก็จะมีพวกไม้ผลที่ผมเริ่มลงไว้ เป็นจริงเป็นจังแล้วก็ยายได้มา ด่าหญ้ามาห่มฟางให้ก็จะเป็นมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วงโชคอนันต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ฝรั่งกิมจู ดอกเยอะมากเลย ดอกเยอะลูกเยอะติดติดเยอะมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้จะโตแค่ไหน ต้นนี้น่าจะร่วม ยี่สิบ ยี่สิบลูกได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับผมก็ลงไว้สามต้น แล้วก็มะม่วงโชคอนันต์ บริเวณตรงนี้ร่องรอยของยายก็ปลูก ข้าวโพดนะครับแล้วก็รดน้ำต้นไม้รดน้ำข้าวโพด แล้วก็ ผลพลอยได้ก็คือต้นไม้ผมก็จะได้รับความชุ่มชื้นหน่อย บริเวณร่องตรงนี้นี่ ปีนี้หน้าฝนก็ตั้งใจว่าจะ บูรณะตรงนี้ให้สวยๆนะครับหลักๆก็คงเอากล้วยลง เพราะกล้วยที่ลงบริเวณตรงนี้นี่ มันช่วงปลายฝนแล้วนะครับ ฝนก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ยายก็จะมีต้นมะเขือต้นอะไรที่ปลูกไว้นะครับ พามองกลับไป ที่ผมเดินมาเมื่อกี้ก็จะเห็นทิวกล้วยนะครับ ฝนนี้ก็ เล็งว่าบริเวณตรงนี้แหละที่จะจัดสรรสวยๆนะครับเพราะว่าด้านในต้นไม้ติดดีมากเลย ต้นกล้วยต้นไม้ติดดีมากนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของคลองแม่ที่รับน้ำจากชลประทานนะครับ สภาพโดยรวมด้านในนี่ เขียวมากเลยนะครับ ต้นอะไรก็สวย ไม้ผล ไม้พยุง พยุงก็ สองสาม เมตรแล้วนะครับ กล้วยนี่ ออกเครือน่าจะสิบ สิบกว่าเครือแล้วอันนี้เป็นต้น ขนุนทวายนะครับ ริมคันแดนตรงนี้นะครับผมก็จะมีต้นสละนะครับที่อยู่ขวามือ อันนี้ต้นสละแล้วก็ มีต้นยางนาที่ปลูกสับหว่างกันไว้ นะครับ ส่วน ริมซ้ายมือนี่ ก็จะเป็นต้นกล้วยต้นพยุงต้นหมากต้นมะพร้าวต้นพริก นะครับเห็นเครือกล้วยไหมครับ ร่องนี้มี หนึ่งเครือ แล้วก็สองเครือสามเครือนะครับ อุดมสมบูรณ์มากนะครับต้นไม้เขียวขจีเลย ยายพริกยายก็กำลังสวยเลย ลูกกำลังดกเลยนะครับพริกยายมาปลูก ด้านละริมผมก็จะปลูกต้นมะพร้าวนะครับอันนี้เครือที่สี่แล้วนะครับเฉพาะร่องนี้ น่าจะทั้งหมดห้าเครือนะครับสำหรับร่องนี้ ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับเครือกล้วย บริเวณร่องน้ำตรงนี้ ส่วนต้นกล้วยก็มีอยู่ สี่ห้า ต้นยายไม่ให้ตัดออกนะครับ ตอนแรกผมก็ไล่ตัดออกว่าจะให้เหลือสัก กอละสามต้นนะครับแกบอกว่าไม่ต้องตัดหรอกปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละนะครับ ก็ไม่อยากขัดใจแกนะครับเพราะว่าแกเป็นคนดูแล ส่วนผมก็มีหน้าที่มาปลูกอย่างเดียว ต้นพยุงนะครับนี่ วันนี้ก็ตัดยอด ตัดยอดตัดกิ่ง อันนี้เป็นกล้วยอีกเครือหนึ่งอันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูทุกร่องเลย นะครับ ร่องตรงนี้นี่ก็จะยกสูงขึ้นมานะครับจากร่องน้ำ ก็จะปลูก ไม้ป่า ที่เป็นผลนะครับอันนี้คือต้นมะลินะครับ มะลิตรงนี้ก็น่าจะประมาณสักห้าหกต้น ต้นกำลังสวยเลยนะครับ มะลิ พยุงต้นนี้ก็ น่าจะสองสามเมตรแล้วนะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็มัดยอดนะครับ พยุงแถวนี้นี่ สูงหลายต้นนะครับสูงสามเมตรอีก ประมาณ สามสี่ ต้นเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นมะริด ต้นกล้วย ด้านข้างก็จะเป็นต้นหมากแล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับ พี่เขยปล่อยน้ำนะครับน้ำชลประทานเข้าให้ ก็เต็มคลองเลยนะครับ กำลังอุดมสมบูรณ์เลย กล้วยก็มีเครือแล้วนะครับ ก็มีมะลิต้นหนึ่งที่ไม่สวยเท่าไหร่ ต้นนี้นะครับน่าจะน้องสุด ก็รดน้ำให้แต่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผม อันนี้เป็น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ติดลูกแล้วนะครับนี่ ปลูกไม่ถึงปีนะครับติดลูกแล้ว ก็น่าจะเหลืออยู่สี่ห้าลูก อันนี้ก็น้ำดอกไม้สีทองอีกต้นหนึ่ง กล้วยก็ออกเครือนะครับ ผมก็ตั้งใจว่าร่องนี้นี่ผมจะเอาฝรั่งกิมจูมาลงระหว่างกลาง ต้นไม้นะครับอ๋อไม่ใช่ ฝรั่ง หงเป่าซื้อนะครับมาลงตรงกลาง เพราะผมปลูกฝรั่งหงเป่าซื้อสองต้น สภาพก็โอเคเลยนะครับ บริเวณตรงนี้นี่มีต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนที่ปลูกต้นแรกของสวน ทุเรียนผมลงสามต้นนะครับ ก็ต้นนี้ถือว่าสวยเลย เห็นไหมครับ มองไปทางไหนก็มีแต่เครือกล้วยนะครับ สวนสวนผมเป็นสวนผสมผสานนะครับ จุดมุ่งหมายหลักก็คือต้นพยุงฮวงหัวลี่ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกไม้ผลนะครับ เน้นความอุดมสมบูรณ์ เน้นความหลากหลาย ของของพื้นที่นะครับ อันนี้เป็นต้นรินจี นะครับ มาดูอีกร่องหนึ่ง อันนี้ยายนะครับ ยายจะขุดร่องเล็กๆไว้ตรงนี้ เป็นลักษณะของคลองไส้ไก่ นะครับ เวลารดน้ำแล้วก็จะปล่อยน้ำเข้าตรงนี้ให้เต็มนะครับ ก็ ต้องบอกว่ายายสุดยอดของเกษตรกรเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูอีกนะครับ ร่องนี้ก็จะพาเดินดู จะพาเดินดูทุกร่องนะครับ กล้วยนี่โอ้โหสุดยอดนะครับ อย่างใหญ่เลย ผมมีร่องน้ำนะครับ ร่องแม่อยู่ทั้งหมด ร่องแม่ในหนึ่งร่อง แล้วก็ คลองลูกนี่ก็จะมีอยู่สี่คลอง นะครับ ที่เชื่อมหากันทุกจุด โดยใช้ท่อ ลอดพื้นนะครับ แล้วก็ปรับข้องอ เพื่อให้น้ำเข้านะครับ ตัวนี้ก็มีมะละกอนะครับ ที่พี่เคยปลูกไว้ปีที่แล้ว มีมะม่วง อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเบาใต้นะครับกำลังติดสวยแตกยอดสวยเลยนะครับ ไม้ผลตรงนี้ผมก็จะเป็นต้นมะลิเหมือนกัน มะลิผมลง น่าจะประมาณสิบสามต้นนะครับก็ติดทุกต้นนะครับ มาลงครั้งแรกตอนแดดจัดๆเดือนมีนาเมษานะครับ ใบแห้งใบแดงหมดเลยนะครับไม่คิดว่าจะรอดนะครับนี่ อันนี้ก็ โตระดับหนึ่งแล้ว ริดมะละกอ กล้วย มะพร้าวนะครับ ต้นหมาก ปลูกคละคละกัน ดินมีความชุ่มชื้นชุ่มชื้นมากนะครับ อย่างว่าที่น้ำพองนะครับมีชลประทาน อันนี้ต้นมะลินะครับต้นนี้น่าจะโตสุดละ ดอกมะลิสวยนะครับนี่ โอ้ไม่ใช่ดอกใบมะลินะครับ สวยสวยมากเลย กล้วยออกเครือทุกร่องเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะลิอีกต้นหนึ่ง สภาพก็โอเคนะครับ นี่ก็เป็นต้นทุเรียน ต้นทุเรียนต้นนี้ก็สวยนะครับ กำลังแตกยอดเลย ดูร่องที่พาเดินเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นร่องน้ำเป็นคลองลูก คลองที่สาม ผมยังไม่ได้ปล่อยปลาใหญ่นะครับมีเฉพาะปลาซิวที่ผมมาปล่อยไว้ ปลาซิวกุ้ง เอามาปล่อยไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียน ต้นที่สามต้นนี้นี่ยังไม่สวยนะครับยังไม่แตกยอดเลยต้นนี้ อันนี้ก็เป็น ยกยกร่องอีกร่องหนึ่ง ตรงนี้ไม้ผลของผมก็จะเป็นต้นขีเปนะครับมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้น ต้นขีเป แล้วก็มีต้นมะม่วงนะครับ ร่องที่ผมยกขึ้นมาทุกร่องนี้ ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณสัก แปดเก้า เมตรนะครับ ปลูก พยุงไว้ฝั่งซ้ายขวา แล้วก็ปลูก ไม้ผลตรงกลางปลูกกล้วยซ้ายขวา ริมบ่อผมริมคลองผมก็จะปลูกเป็นต้นหมากแล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับ อากาศร้อนๆแต่ว่าเดินในร่มกล้วย ในร่มต้นไม้ก็โอเคอยู่นะครับ ทำมาได้หนึ่งเออทำมาได้สิบเอ็ดเดือนเลย เพราะว่าผมเริ่มทำวันที่ยี่สิบหกมีนาคม อันนี้ก็ยี่สิบห้านะครับ ก็สิบเอ็ดเดือนพอดี อันนี้เป็นต้นฝรั่งหงเป่าซือนะครับที่ผมปลูกไว้สองต้น ผม ตัวนี้ผม ผมตอนนะครับผมตอนเขาตรงนี้ แล้วกิ่งเขาก็หักนะครับพอกิ่งหักก็แตกยอดออกมา ก็มี ลูกมีดอกออกมานะครับตัวนี้ก็น่าจะ สิบกว่าลูกได้ ผมมีสองต้นนะครับ ได้กินแล้วนะครับนี่ได้กินสองลูกแล้วแล้วก็ อร่อยมากสำหรับหงเป่าซื้ออู้ อันนี้ก็สวยแล้วหงเป่าซื้อต้นลูกนี้ผมไม่ได้ห่อนะครับนี่ กำลังสวยเลยนะครับ ลูกก็ถือว่าดกอยู่ผมก็เลยว่าจะลงหงเป่าซื้อ อีก น่าจะได้อีกหลายต้นหลายสิบต้นอยู่นะครับ นั่นก็จะมีพวกลิ้นจี่ กล้วยอีกเครือหนึ่ง กำลังเต็มเลยนะครับ เต่งตึงมากต้น กล้วยผลกล้วยนะครับ สวยมากนะครับ อาจเป็นเพราะว่าเขา น้ำอุดมสมบูรณ์ นะครับ ตรงตรงกลางคลองนี่ผมโยนเง่าบัวแดงนะครับบัวแดงก็ยังไม่สวย ก็โยนมาพร้อมๆกับ เริ่มทำคลองแล้ว นะครับอันนี้ต้นอะโวคาโด อันนี้เป็นต้นมะไฟนะครับ มองไปทางไหนก็จะเห็นเครือกล้วย เต็มเลย น่าจะได้ยี่สิบกว่าเครืออยู่หรอกเนี่ย อันนี้เป็นคลอง ลูกคลองสุดท้าย นะครับ เมื่อคืนผมก็เอา ต้นเขาเรียกอะไรผักจอกกุหลาบนะครับ มาลงไว้นะครับ มา ให้คลุมน้ำด้วยกันระเหยของน้ำด้วย ถ้าเยอะก็จะทำเป็นปุ๋ยได้ อันนี้เป็น ร่องที่ติดกับบ่อนะครับ ก็จะลงไม้ผลไว้ตรงกลาง ร่องนี้ก็ยังไม่สวยนะครับ ส่วนริมซ้ายติดกับบ่อผมก็จะลงเป็นต้นทองกวาว แล้วก็ต้นประดูแดงนะครับ ต้นทองกวาวก็สวยนะครับนี่ ก็ มีการบ้านอยู่สองร่องก็คือร่องที่เป็นร่องแม่นะครับ ที่ต้องทำตอนหน้าฝนนี้ แล้วก็ร่องสุดท้ายนะครับ ที่ต้องเอากล้วยมาลงแล้วก็มาบูรณะดีๆ เพื่อให้มีความชุ่มชื้นเหมือน ร่องอื่นๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสวนผสมผสานนะครับ ผสมผสาน เน้นหลักๆก็เป็นพยุงแล้วก็ไม้ผล ผสมกัน นะครับ แล้วก็เน้นลงต้นกล้วยเพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ สวนนะครับ ถ้ามีถ้าไม่มีกล้วยก็สภาพก็คงไม่โอเคขนาดนี้ นะครับ เพราะต้นกล้วยทำ ทำให้พื้นที่ไม่แห้ง อันนี้ก็เป็นเครือกล้วยอย่างใหญ่เลยนะครับ มาจบกันที่ร่องสุดท้ายของสวน แหวกดูสิ เป็นร่องน้ำของสวนนะครับ ภาพสวยงามมากเลย โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตสวน ไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับ ที่บ้านกุดกว้าง จังหวัดขอนแก่น ก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ